มีความช่วยเหลือมาหาเรานะครับตอนนี้
Trallallero trallallà, porco Dio e porco.
สวัสดีครับผม BSK นะครับ โดยในคลิปนี้เราอยู่ใน TDX อีกแล้วนะครับผม ก็ในคลิปนี้นะครับเราจะมาลองอ่าใช้เจ้าพวก Tower ที่มันเป็นแนวระเบิดระเบิดนะครับ ว่าเราจะสามารถชนะโหมด Expert ได้หรือเปล่านะครับผม โดยตัวแรกนะครับจะเป็นเจ้าอ่าปืนใหญ่นะครับ ตัวที่ สอง เป็นนักปาระเบิดนะครับ ก็ตัวที่ สาม เป็น Mine Layer นะครับร่างธรรมดานะ ตัวที่ สี่ เป็น Golden Mine Layer นะครับ แล้วก็มี Warship นะครับผม เพราะมันก็ยิงระเบิดเหมือนกันนะ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นเจ้า Missile Trooper นะครับ ปืน missile นั่นเองอู้นี่ดู skin นี่น่ารักมากเลยนะ <laughs> โอเค ไม่พูดมากนะครับ เราลองไปหาแบบเล่นกันดูดีกว่านะว่าเราเล่นแบบไหนได้บ้างนะครับ เดี๋ยวเราเอาด่าน Oil Rig ก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าด่านนี้มันมีน้ำนะ เผื่อเราจะได้วางเจ้าอ่า Warship นะครับ โอ้แก้วผมตอนนี้เราก็มาอยู่กันในเกมแล้วนะครับ เลือก Expert ไปเลย อ่า อันนี้คือไม่รู้ว่ามันจะไหวหรือเปล่านะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ค่อยไม่เคยเอาแบบพวกตัวแบบนี้มาเล่นโหมดนี้นะ โหมดนี้มันก็ยากอยู่นะครับ ถ้าเราตัดถ้าเราจัดตัวมันไม่ดีมันก็แบบน่าจะไม่ไหวนะครับ
Me responde essa aí.
ตอนนี้ก็ชิวๆนะครับ เราปล่อยให้มันปาไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวเอาไงดีอ่ะอ่า เราเก็บเงินวางเพิ่มอีกหนึ่งตัวก็แล้วกันนะครับ ไอ้พวกนี้ปล่อยหลุดไปเลยก็ไม่ไม่ไม่น่าเป็นอะไรนะ ตอนนี้มีเงินห้าร้อยนะครับ เราคิดว่า เราต้องเริ่มวางพวก อ่าตัวกันหลังแล้วนะ เป็นเจ้า Golden Mine Layer นะครับ ประมาณตรงไหนดี ตรงนี้แล้วกันนะ โอเค คิดว่าตอนนี้น่าจะแบบเก็บเงินไปก่อนนะครับ แล้วก็วางพวกอ่า Mine Layer ไว้ด้วยก็แล้วกันนะ วางไป ตอนนี้ลองเงินวางอันนี้ดีกว่านะครับ มันคืออะไร มันคืออ่าปืนใหญ่นะครับ Artillery เหรอ อ่านไม่ถูกนะ <laughs> ตอนนี้เรารอเงินวางเจ้าป้อมปืนใหญ่นะครับ วางไป ยิงไปเลย นี่ มีตัวนี้มันน่าจะสบายขึ้นนะครับ เพราะว่า เราสามารถยิงตัวเจาะเกราะเข้านะ เดี๋ยวเราวางเจ้าอ่า Mine Layer ธรรมดาหลายๆตัวตรงนี้ดีกว่านะครับ วางไปวางไป ให้มันวางระเบิดไว้เยอะๆนะครับ เพราะว่าจะได้กันตัวที่มันหลุดออกมานะ โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเราต้องขยับเจ้าตัวนี้แล้วนะ เพราะถ้าไม่ขยับเดี๋ยวมันจะยิงไม่ทันนะครับ damage นัดละหกสิบห้าทำไมมันเบาจังวะเนี่ย เดี๋ยวเอาไปยิงตัวนี้หน่อย โอ้ตอนนี้มีตัวหลุดออกมาอีกตัวนึงนะครับ ยำมาก ยิงไป โอ้โหมันมันมันยิงตรงนี้วะเนี่ย เฮ้ยหลุดหมดแล้วหลุดหมดแล้ว เอาโอ้ผมผมไม่ได้ใช้นานแล้วนะตัวเนี้ยโอ้กากบอกได้แล้ว <laughs> ตอนนี้มีอัศวินมา ถ้าเราไม่จัดการอัศวินตัวนี้นี่ยำแน่นะครับ เพราะว่าเลือดมันเยอะมาก ตัวนี้น่าจะโอเค เพราะว่าเราอัพได้ถึงขั้นนี้แล้วนะ เก็บอัพขั้นสองพันไปนะครับ เพราะว่าผมเก็บเงินวาง warship ดีกว่านะทุกคน <laughs> ถ้ามี warship อะไรหลายๆอย่างน่าจะสบายมากขึ้นนะครับ โอเค มีตัวหลุดไปน่าจะ golden น่าจะเอาอยู่นะครับ ใช่ไหมอ่ะ โอ้โห โอเค เลือดเลือดเลือดฐานเรายังพอมีอยู่นะครับ ไม่ต้องเป็นห่วง ขายเงินนิดเดียว เรารอวางเจ้า warship นะครับ นี่ warship ผมมี skin อเมริกาด้วยนะ ไม่รู้ว่าไปได้มาตอนไหนนะครับ ตอนนี้ยังน่าจะยังสบายๆอยู่นะ อ่า ยิงไป ขายเงินอีกแค่สองพันนะครับ ตอนนี้ ยิงไป โอ้ย ชิวๆ ไอ้เจ้าปืนป้อมปืนใหญ่นะครับ ถ้าอัพขั้นด้านบนตันคือมันจะแบบ มันจะ มันจะยิงเองเลยนะ เราไม่ต้องบังคับมันแล้วนะครับ โอเค ตอนนี้เรามีเงินวาง warship แล้วนะ เรามาวางกันดีกว่านะครับ ตรงไหนดี ตรงนี้แล้วกัน วางเป็นแนวไหน แนวนี้แล้วกันนะครับ อ่า ประมาณนี้ ปั๊บ เออ นี่พอเรามี warship ทุกอย่างจะสบายขึ้นแน่นอนนะครับ แล้วก็ทีนี้เราว่าเราควรจะมาอัพเจ้า Grenadier นะครับ เพราะว่าจะได้เอา อ่า ให้มัน stun นะครับมอนนะ เพราะจะได้แบบให้ warship ยิงเน้นๆนะ แล้วก็แบบ stun ไปด้วย โอเค เดี๋ยวให้เจ้าป้อมปืนยิงตรงนี้นะครับ ป้อม เราควรวาง Golden Minelayer สักสองสามตัวดีกว่านะครับ ตรงนี้เพราะว่าเดี๋ยวเผื่อว่าเรามีตัวหลุดไปนี่เรากันไม่ทันเลยนะ หรือไม่เราควรวาง warship เพิ่มอีกลำหนึ่งไหมอ่ะ ดีกว่าไหมครับ คิดว่า น่าจะดีกว่านะ เดี๋ยวลองเงินวางวาง warship เพิ่มอีกสักลำหนึ่งแล้วกันนะครับ อันนี้เราต้องฟาร์มเงินไปก่อนนะ เพราะว่าตัวออกมาเยอะมากเลยนะ เราวางไปเลยนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะ โอเค อัพขั้นหนึ่งพันไปนะครับ ให้มันได้ช่วยกันยิงนะ โอเค ตอนนี้ก็น่าจะสบายมากขึ้นนะครับ เพราะว่า warship เรา มีสองลำแล้ว เว็บเว็บนี้น่ากลัวนะครับ แล้วเราต้องยิงไอ้ตัวนี้ให้ตายนะ นี่นี่ทุกคนเห็นไหม ไอ้ที่มันแบบเสกมอนนะครับ ถ้ายิงมันไม่ตายคือยำแน่ นี่เป็นไง เจอ warship เราเข้าไปนะครับ โคตรสบายอ่ะ อ่า ตอนนี้แบบมีมอนออกมาเยอะนะครับ แต่เราไม่ต้องห่วงเพราะว่าเรามี warship สุดโหดอยู่นะ ลำอย่างใหญ่ครับ อ่าโอเค ตอนนี้เราต้องใช้ความสามารถของเราในการยิงตัวเสกมอนให้ตายนะครับ คือถ้าไม่ตายนี่ยำจริง อ่า เดี๋ยวคิดว่าเอาเงินไป คิดว่าอยากจะอัพ warship ไปได้ขั้นสี่หมื่นนะครับ แต่ว่าเราคิดว่าเราต้องวางตัวกันก่อนนะ ถ้าตอนนี้ถ้าเราแบบเอามัวแต่เอาเงินไปอัพ warship ผมว่าน่าจะไม่ยิงไม่ทันนะครับ เดี๋ยวอัพขั้นตัวนี้ได้ขั้นหมื่นแปดแล้วกันนะครับ มันจะยิง มันจะยิงรัวเลยนะ เราไม่ต้องมาบังคับมันอยู่นะครับ โอเค เรามีเงินแล้วอัพไปเลย เห็นไหมเดี๋ยวมันจะยิงทีละสามนัดนะครับ แล้วก็มันจะยิงแบบเราไม่ต้องบังคับมันแล้ว นี่เป็นไง อัพมันหน่อยนะ แล้วก็เจ้าตัวธรรมดาด้วยนะครับ อ่า โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับ อืม ตอนนี้วางอะไรดีวะ โอ้ วาง missile ดีกว่านะครับ อัพขั้นด้านล่างดีกว่านะ เพราะว่าจะได้ยิงรัวๆนะครับ สองหมื่นสี่หรอ อืม spam spam วางไม่ได้หลายตัวแล้วกันนะครับ เจ้า missile โอเค ตอนนี้น่าจะชิวๆนะครับ เพราะว่า แบบเราวางได้หลายตัวมากแล้วนะ นี่ถ้าไหวก็คือสุดยอดมากเลยนะครับ เพราะว่าเซตนี้ผมไม่ค่อยได้ใช้นะ <laughs> missile ก็น่าอัพนะครับ แต่ว่าเราควรวาง warship เพิ่มดีกว่า ผมคิดอย่างนี้นะ warship มันยิงทั้ง map นะครับ ควรจะวางเพิ่มนะครับ ดีแล้ว มีเงินแล้ว อ่า ตอนนี้เรามี warship ถึงสามลำนะครับ โคตรใหญ่อะเป็นไงล่ะ โห ขอ ขอขอใช้ power up เพิ่มนะครับ เดี๋ยวตอนหลังๆนี่ถ้าเราอัพ warship ตันนี่คือยำแน่นะครับ เพราะว่าเรา <laughs> คอมไม่ดีอยู่นะ <laughs> เดี๋ยวว่าเอาเจ้าป้อมปืนใหญ่เพิ่มนะครับ รอบนี้อัพไปขั้นด้านล่างบ้างนะ โอเค ตอนนี้ก็สบายนะครับ ผมเพิ่งเห็นว่าขั้นสุดท้ายมันอัพหนึ่งแสนเลยนะครับ ซึ่งเราไม่มีเงินนะ โคตรจนนะครับ <laughs> เราไปอัพ warship ดีกว่าผมคิดว่าน่าจะอัพ warship ขั้นที่มันแบบยิงตัวล่องหนได้น่าจะดีกว่านะครับ ตอนนี้เรามาถึง wave ที่ยี่สิบแปดแล้วนะครับ โอเค อัพ warship เพิ่มไปอีกตัวหนึ่งนะ ขั้นสี่หมื่นนะ ไม่มีเงิน โคตรจนอ่ะ <laughs> ตอนนี้บอสจะออกมาแล้วนะครับ เราควรเอา warship ไปได้ตันอีกขั้นหนึ่งนะ ผมคิดว่า อัพไปนะครับ โอเค ปรับเป็น strong สักตัวหนึ่งแล้วกันนะครับ เอาไว้มันยิงบอสนะ โอเค ตอนนี้ถึง wave สามสิบแล้วนะครับ บอสน่าจะกำลังออกมาแล้วนะ โอ้โหมองอะไรไม่เห็นเลยครับ มีแต่ระเบิด โอ้ นี่ดีๆปรับให้ตัวนี้ยิงตรงนี้หน่อยนะ ปุ้ม โอ้โหนัดละสองพันนะครับ ยิงไปหน่อยเพื่อน ตัวนี้ด้วย เพราะถ้ายิงแต่ด้านหน้านี่บางทีมันอาจจะไม่ไหวก็ได้นะครับ เดี๋ยววางตัวให้มันแบบยิงไปก่อนนะ ถ้ามันยิงตัวของเรานี่คือยำนะครับ อย่ายิงเว้ย เออ ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว ยิงปุ้ม ไหน warship warship ไม่ทำอะไรเลย เอา warship ไปก่อนนะครับตอนนี้ห้าร้อยห้าร้อยโอเค โอ้ไม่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 ตอนนี้เราขอใช้ฮิวช่วย <laughs> มันลำบากจังวะ ไม่เป็นไรเราก็น่าจะพอโอเคอยู่นะครับ อ่าโอเคโอเคโอเคไหวนะไหวไหวอยู่ไหวอยู่ไหวอยู่ โอ้โหตายหมดเลยนะครับ ตรงนี้หายหมดเลย ไม่เป็นไร เราอัพ warship ให้ตันสักตัวดีกว่านะครับ เป็นขั้นด้านบนนะ จะได้ยิงแบบคอมค้างไปเลยนะครับ <laughs> ผมว่าถ้าผมอัพ warship สักแบบเหมือนตอนผมเล่น Endless แบบยี่สิบตัวนี่นะครับ แล้วอัพขั้นด้านบนหมดอะ แบบโอ้โหคอมค้างเลยนะครับ อันนี้คือมีแต่ระเบิดระเบิดเลยนะครับ มองอะไรไม่เห็นเลยนะ ยิงไปปังโอ้โห ปกติ wave นี้นี่มันลำบากนะ แต่เรามีเจ้าตัวนี้นะครับโคตรโหดอะ ปอมโอ้โหระวังไมเลเยอร์ดีกว่านะครับ เอาไปตรงนี้เลย ดีที่มันยิงนัดละสองพันนะครับ แต่ว่าข้อเสียคือมันยิงสิบวิเลยนะ โคตรนานเลยครับ โอเค ตอนนี้น่าจะสบายนะครับสำหรับ wave นี้ เราจะอัพ warship ตันได้ไหมวะสักตัวหนึ่งอะ แล้วก็ยิงไปปูช ตอนนี้เรามาถึง wave ที่สามสิบสามแล้วนะครับ มันออกมาเยอะจัง ด้านหลังไหวไหมไหวนะครับ โอเค น่าจะสบายๆนะครับตอนนี้ เดี๋ยวอัพวางตัวนี้ไปหน่อยนะครับ ยิงปัง โอเค warship กับตัวนี้นี่ช่วยกันยิงได้เลยนะครับ เออขัดใจจริงๆนะมันยิงโคตรนานเลยนะครับ ก็มัน damage แรงอยู่แล้วนะครับ คือมันยิงนานก็ไม่แปลกหรอก ปัง โอ้ my god ตอนนี้เราเอ้ย เรามีเงินพอยังเฮ้ย เรามีเงินพอนานแล้วนะเนี่ย ผมเพิ่งเห็นนะครับ โอเค เราอัพ warship ไปเลยนะ ตันเลย โอ้โห ผมตอนนี้คือรู้สึกว่าคอมเริ่มค้างแล้วนะ <laughs> ถ้าเรามีระเบิดเยอะๆนี่เรายิงยับเลยนะครับ ระวังเจ้าตัว stun ไปหน่อยนะครับไม่ตันไปเลยตัวเนี้ย เอออุ้ย skin เท่จัง ตอนนี้คือมีแต่ระเบิดนะครับ มองอะไรไม่เห็นแล้วนะ ยิงไปปอมป้องป้องโอ้เป็นไงโดนระเบิดเน้นๆนะครับ มีแต่ระเบิด <laughs> ตอนนี้เรามาถึง wave ที่สามสิบหกแล้วนะครับ ชิลมากนะ เพราะเรามีระเบิดสุดใจยักษ์นะครับ เฮ้ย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  วิ่งไปเยอะเกิน โอ้ยน่าน่าจะได้อยู่นะครับ วิ่งไปหน่อยปอม โอเคบอมโอ้โหมาเยอะจัง มาเพิ่มอีกมาเพิ่มอีก <laughs> ตอนนี้คือ ระวังเพิ่มอีกตัวนะครับ ยิงยับยับเลยนะตอนนี้เราไม่สนใจอะไรแล้วนะครับ ยิงอย่างเดียวแต่ว่าเรามีเจ้าป้อมปืนสุดยอดนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเลยเพราะว่า มันโคตรโหดนะครับ แม้วงโคตรใหญ่เลยนะตรงเนี้ย ยิงไปหน่อยครับ โอ้โหมีแต่ระเบิดนะตอนนี้นะครับ มองอะไรไม่เห็นเลย อ่าระวังเฮ้ยเดี๋ยวยิงเพิ่มไปหน่อย เอ้ยไม่คิดว่ามันจะสบายขนาดนี้นะครับ ตอนนี้คือบอสออกมาแล้วนะครับ เอ้ยแต่ว่าเหมือนมันจะมีอ่าความช่วยเหลือมาหาเรานะครับ ผมตอนนี้นะ คือมีมีความช่วยเหลือมาหาเรานะครับ ตอนนี้ <laughs> ก็คือง่ายเลยนะครับเมื่อกี้เหมือนมีเครื่องบินมาช่วยเรายิงนะครับ สบายเลยนะ <laughs> เอ้ย มันยังมีนี่อีกเหรอไอ้สมุดเนี่ย เออ มันหมดฮาโลมันมันหมดไอ้วาเลนไทน์ไปนานแล้วนะเพื่อน มันยังมีอีกเหรอวะ โอ้โห เรามีเงินโคตรเยอะ เรา up ไป up ไป เรียบร้อย <laughs> คลิปนี้ก็สนุกสนุกนะครับขำๆนะ โอเค ไปเจอกันล็อบบี้นะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับ พอดีคลิปนี้มาเล่นขำๆให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเรามารออัปเดตของวันที่ ยี่สิบเจ็ดอ่าไม่ก็ ยี่สิบแปด นี่แหละครับ ของ TDX นะ จะอัปเดต Rework Expert นะครับ โอเค คลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากนะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายครับ